ฝั่งนี้ได้มั้งไม่ได้
พี่ครับมือถือเอาลงหน่อยครับมือถือลงหน่อยครับ
มือถือครับ มาเข้าเลยฮะ
มือถือลงอีกนิดนึงครับ
พี่ก้อยหลบหน่อยฮะ
รัฐมนตรีครับอย่างกรณีของม็อบชนชั้นข้างนอกสภาตอนนี้เป็นม็อบเหลืองกับม็อบข้าวเนี่ยเราถามว่าเราดูแล กระทรวงดิจิทัลเรากังวลไหมครับว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวของม็อบเขาแสดงออกจากโซเชียล
ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆความคิดเห็นแตกต่างในทางการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือจะเป็น พี่น้องประชาชนปกติที่ในทางการเมืองหรือความคิดทางการเมืองก็ดีนะครับหรือมีประเด็นอะไรที่อาจจะเห็นต่างบ้างมันเป็นเรื่องปกติที่มีมาโดยตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือว่าการใช้โอกาสในการสื่อสารนะครับในส่วนของโซเชียลมีเดียอะไรก็ดีเนี่ยผมก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับผมก็ติดตามดูข้อมูลแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ บางข้อมูลก็เป็นข้อมูลที่บิดเบือนความจริงทำให้บางคนเนี่ยเมื่อติดตามก็อาจจะไม่ได้ทราบนะครับว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นยังไงมีการบิดเบือนไปก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่โกรธความรู้สึกที่ สับสนนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจทำให้บางคนก็ออกมาโดยที่ข้อมูลก็ไม่ได้ถูกต้องนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าการออกมา ชุมนุมนะครับในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้รับการอนุญาตหรือว่าดูแลในพื้นที่ที่สามารถแสดงสิทธิของตัวเองได้ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าก็ยังทำอยู่ได้ เพียงแต่ที่ต้องระมัดระวังแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องช่วยกันก็คือว่าเรา เห็นแตกต่างในทางการเมืองได้แต่ว่าไม่ควรที่จะไป ล่วงเกินนะครับหรือว่าไปละเมิดสิทธิของคนอื่นรวมไปถึงนะครับสถาบันหลักของประเทศผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่เฉพาะ รัฐบาลหรือกระทรวงดิจิทัลนะครับผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนที่ต้อง ช่วยกันนะครับปกป้องแล้วก็ คุ้มครองนะครับสถาบันหลักของประเทศประเทศเรามาวันนี้ได้เนี่ยก็ มีที่มาที่ไปนะครับมีหลายๆเรื่องที่เราควรเรียนรู้ และผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญส่วนเรื่องการเห็นต่างเนี่ยผมคิดว่าทั้งหน่วยงานความมั่นคงนะครับก็ช่วยนะครับดูแลนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับให้ไม่เกิดการปะทะแล้วก็ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับผมย้ำอีกทีว่าการเห็นต่างเป็นสิ่งปกติในทางประชาธิปไตยแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการละเมิดสิทธิของคนอื่นโดยเฉพาะไปล่วงเกินสถาบันหลักของประเทศผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ว่าใครก็คงยอมไม่ได้
กังวลว่าสองม็อบจะเผชิญหน้า
ผมว่าเป็นไปได้น้อย เพราะว่าผมเชื่อว่า ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีหลักคิดของตัวเองครับถ้าอยู่ในกรอบก็คือทุกคนก็แสดงออกทาง ความคิดต่างนะตามกฎหมายตาม รัฐธรรมนูญนะทำได้ครับแต่ว่าการปะทะกันเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยดูจากในอดีตที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยนะครับการปะทะกันก็มีแต่ความเสียหายมีแต่ความสูญเสียนะครับผมคิดว่าเราแสดงออกแบบคนรุ่นใหม่นะแสดงออกโดยเหตุและผลนะครับไม่ว่าจะใช้โซเชียลมีเดียหรือใช้การแสดงออกทางการชุมนุมถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าก็ยังรับได้นะครับผมก็พยายามติดตามดูทั้งหมดนะครับถ้าไม่ได้ผิดกฎหมายหรือว่าไป ละเมิดนะครับหรือว่าไปก้าวล่วงไปถึงสถาบันหลักเนี่ยผมก็ติดตามเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าไปล่วงเกินเนี่ยผมยืนยันว่าเราดำเนินคดีแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ในบัญชีที่เราจะดำเนินคดีมีประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ในวันนี้นะครับเราเปิดช่องทาง ทางออนไลน์นะครับให้ประชาชนส่งข้อมูลในเว็บเพจที่ไม่เหมาะสมในทุกเรื่องนะครับที่อยู่ในออนไลน์เนี่ยใน7วันที่ผ่านมาเนี่ยมีประมาณหลายพันเรื่องนะครับใน7วันที่ผ่านมาเราส่งศาลไปประมาณ700กว่าเรื่องนะครับแล้วก็ศาลมีคำสั่งออกมาเมื่อศาลมีคำสั่งออกมาเราก็ดำเนินการส่งให้กับ แพลตฟอร์มต่างประเทศให้เขาทราบว่าคำสั่งศาลไทยนะครับช่วยปิดหรือลบตามคำสั่ง แล้วก็ถ้าหลังจากนี้เนี่ยซึ่งไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ปกติเราส่งไปให้แพลตฟอร์มต่างประเทศเมื่อเขาไม่ทำเราก็ทิ้งไว้อย่างนั้น วันนี้เนี่ยเราใช้กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 27 ถ้าภายใน 15 วันถ้าแพลตฟอร์มต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter นะครับถ้าเราส่งหมายศาลไปให้แล้วภายใน 15 วันเนี่ยไม่ดำเนินการอะไรเลยนะครับเราก็จะเริ่มดำเนินคดีกับแพลตฟอร์มต่างประเทศนะครับเราก็ให้เวลาเขา 15 วันตามกฎหมายซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะเริ่มส่งจดหมายเตือนไปให้กับแพลตฟอร์มต่างประเทศว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้เคารพแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการตามคำสั่งศาลไทยมีอะไรบ้างมีจำนวนเท่าไหร่ครับวันนี้เดี๋ยวบ่ายนี้ครับคงสรุปแล้วก็ส่งทั้งหมด
เป็น account ที่หมิ่นสถาบัน
ก็มีหลายเรื่องนะครับก็แต่ผมเรียนว่าประเทศไทยเราเคารพแล้วก็ดำเนินตามกระบวนการยุติธรรมนะครับทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้คิดเองทำเองกระทรวงก็ไม่ได้คิดเองทำเองนะครับเราผ่านคำศาลนะครับทำสำนวนส่งศาลศาลท่านสั่งให้ปิดจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเราก็ต้องเคารพในกฎหมายและศาลไทยนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาพอส่งไปเขาก็ไม่ได้ดำเนินการนะครับคราวนี้เราก็ต้องเดินต่อให้สุดก็คือถ้าเขาไม่ลบทำตามคำสั่งเนี่ยเราก็ต้องดำเนินคดีกับเขานะครับ
ตอนนี้ได้มีการแจ้งให้ทางพวก account ต่างประเทศทราบ
ทราบแล้วครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มส่งจดหมายไปเป็นเหมือนจดหมายเตือนอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจากวันนี้นับไปเลย15วันนะครับมีกี่ เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มีคำสั่งศาลแล้วเนี่ยถ้า15วันนี้เนี่ยไม่ดำเนินการเราดำเนินคดีมีโทษทั้งโทษอาญานะครับแล้วก็มีโทษทั้งโทษปรับนะปรับไม่เกิน 200,000 บาทแล้วก็มีปรับรายวันอีกไม่เกิน 5,000 บาทนะครับถ้ากี่เนื้อหาที่ไม่ทำก็คูณเข้าไปครับ
เป็น IP ที่อยู่ในไทยหรือว่าในต่างประเทศ
เราทำทั้งสองแบบครับถ้าเป็น ตัว หน่วยงานหรือบริษัทหลักนะครับ ISP ที่อยู่ในประเทศไทยที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็แจ้งเขาด้วยส่วนใหญ่ ISP ในประเทศไทยจะให้ความร่วมมือเพราะว่าก็ทราบดีว่ากฎหมายไทยก็ดำเนินการ ชัดเจนนะครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ เข้าใจใน กฎหมายไทยนะครับซึ่งเราก็จะดำเนินการแล้วที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการดำเนินการเรื่องนี้มานะครับซึ่งผมคิดว่าเราไม่สามารถจะปล่อยต่อไปได้แล้ว
รัฐมนตรีครับอย่างกรณีของแกนนำกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาล ก็จะตอนนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีการขุดประวัติกันบอกว่าเป็น เคยร่วมกับกปปสหรือเคยถ่ายรูปร่วมกับ รัฐมนตรีในกปปสตรงนี้มองไง
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันคงอธิบายยากเหมือนกันนะครับประเด็นที่อธิบายยากคือว่าเวลาเราไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆเนี่ยบางทีไม่ได้รู้จักทุกคนนะครับบางคนอาจจะเดินอยู่ข้างหลังเวลายืน ที่ต่างๆก็อาจจะมีคนมาอยู่ข้างหลังถามว่ารู้จักทุกคนไหมผมเรียนจริงๆไม่ได้รู้จักทุกคนครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเห็นเหมือนกันที่ในโซเชียลที่เอาไปวงว่ายืนอยู่ช่วงเวลาบางคนหาเสียงอยู่ก็มียืนอยู่ข้างหลังเนี่ยผมเรียนว่า โอกาสที่รู้จักกันจริงๆเนี่ยน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ที่มายืนก็บางทีก็ไม่รู้จักนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องสอบต่อไปว่า มันมีความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงอะไรกับใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่านะครับอันนี้ผมคิดว่าวันนี้ด้วยโซเชียลมีเดียด้วยนักสืบทางออนไลน์เนี่ยก็ติดตามกันเยอะแยะอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าวันนี้ก็ต้องให้สิทธิความเป็นธรรมกับเรื่องที่2คือเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปสนับสนุนใครก็ได้นะครับเป็นสิทธิของทุกคนนะวันนี้อาจจะอยู่กับเราวันพรุ่งนี้อาจจะไปสนับสนุนอันอื่นโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยก็ได้นะครับบางคนอยู่ฝั่งเดียวกับเราวันรุ่งขึ้นไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มีนะครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ต้องผูกมัดว่าคนนี้เป็นเคยอยู่กับใครนะครับเพียงแต่พฤติกรรมต่างหากที่ผมคิดว่าควรจะต้องดูนะหลายๆคนที่เคยอยู่กับใครแล้วมีพฤติกรรมที่ ผิดนะครับเป็นพฤติกรรมที่คิดร้ายต่อบ้านเมืองแบบนั้นครับน่ากังวลนะแต่ถ้าเขาอยู่ในฝั่งที่เขา ถูกต้องเขาชุมนุมโดยหลักคิดมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะฮะผมคิดว่าเราก็เคารพกัน
ก็คือยืนยันว่าไม่รู้จักแกนนำ ตัวรัฐมนตรี
ผมส่วนตัวผมไม่รู้จักจริงๆนะครับไม่รู้จักจริงเห็นในรูปว่ามีรูปหลายๆคนแล้วก็วงกลมเอาไว้นะผมก็ยังนึกไม่ออกว่าเป็นใครชื่ออะไรด้วยซ้ำ
วันนี้กปปสจะมีอยู่
ก็ถามว่ามีไหมกปปส.ก็ไม่เคยได้หมดไปนะครับเป็นความทรงจำเป็นการต่อสู้ครั้งหนึ่งที่ผ่านมาในอดีตเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ววันนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะอุดมการณ์ก็ยังมีอยู่แต่ถามว่าจะมีการรวบรวมจัดตั้งขึ้นมาวันนี้เพื่อไปต่อต้านหรือไปชนกับใครไหมผมเชื่อว่าไม่มีนะครับวันนี้ส่วนตัวผมยังไม่ได้คุยกับใครเรื่องนี้นะครับก็ทำงานไป
คือถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่ไม่ถูกต้องในบ้านเมืองก็พร้อมที่จะออกมา
ผมคิดว่าอันนั้นมันอยู่ในความรู้สึกของคนไทยทุกคนนะเมื่อไหร่มีอะไรที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาเนี่ยก็คงจะมีคนออกมาเสมอนะครับไม่ว่าจะฝั่งไหนหรอกครับนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยออกมาก็อยากจะเตือนไปถึงน้องๆทุกคนนะครับว่าการออกมาชุมนุมเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียแน่นอนนะครับมันก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นในทุกๆครั้งนะครับงั้นจะทำอะไรก็ต้องตัดสินใจแล้วก็ให้อยู่ในกฎหมายหลังจากการชุมนุมทุกครั้งก็จะมีการโดนคดีนะครับต้องขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วก็ใช้เวลานานมากนะครับกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายชี้แจงต่างๆข้อมูลไม่ว่าจะผิดจะถูกนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญอยากให้น้องๆทุกคนที่ออกมาเนี่ยได้ระมัดระวังเพราะว่ามันก็เสียเวลาด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเสียโอกาสในหลายๆเรื่องที่อาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล
เรียบร้อย ขอใหม่อีกรอบครับ เรื่องที่เรา
อ๋อไม่ใช่
เตือนรุ่นน้อง
ไม่ใช่ อย่าไปเขียนอย่างนั้น
ก้อยก้อยนิดนึง
จริงๆของเก่าของ Facebook เนี่ยมีอยู่ประมาณ 3,100 แล้วก็ของที่ประชาชนเขาแจ้งมาเราเปิดช่องทางออนไลน์
ของเก่าที่3,100
3,100เราก็จะเตือนเขานะแต่ว่าของใหม่ที่เข้ามาเนี่ยประมาณ 7-8 วันที่เราเปิดช่อง Facebook อาสาจับตาออนไลน์เนี่ยมีประมาณ1,000 กว่าแต่ว่าคัดกรองเหลือประมาณ700ก็คือบางอันมันซ้ำบ้างอะไรบ้าง700ฮะก็ใน700เนี่ยจะเริ่มเตือนวันนี้ว่า ศาลสั่งออกมาแล้วงั้นจากนี้เมื่อศาลสั่งแจ้งเขาก็นับหนึ่งงั้นจากนี้ไป15 วันเนี่ยถ้าเขาไม่ลดเนี่ยเราก็ดำเนินการก็มี2ทางหนึ่งก็คือส่งตำรวจดำเนินคดีอาญาเปรียบเทียบปรับนะซึ่งผมก็เซ็นคำสั่งแต่งตั้งไปแล้วนะมีทั้งอัยการมีทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะ ดูว่าแต่ละคนเนี่ยปรับได้เท่าไหร่ยกตัวอย่างนะสมมติปรับสัก 2,000 ก็คูณไปทุกวันนะวันละ 2,000 2,000 มีทั้งพันคอนเทนต์ก็คูณไป
แจ้งไปไม่ดำเนินการ
ไม่ทราบเพราะเราก็แจ้งไปแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนผมมาแล้วนะก็ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่ามัน ไม่จบสักทีก็เลย ใช้กฎหมายต่อไป ต้องถึงเขาก็มีบริษัทของตัวเอง
อุ้ย แหม ไอ้นัทเราวิ่งมาเรายังกำลังจะออกจากประตู พวกเดินกลับมากันแล้ว ไม่ให้ เอารัฐมนตรีไม่มาเนี่ย ใครมารัฐมนตรี โอเคมาแล้ว
คมครั้งที่ 5/2500
พุทธศักราช 2563 ให้เป็นไปตามที่ได้รับการอนุมัติ ทุนถัดไป ให้เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้องหารกองทุน การติดตามประเมินผลขอให้ฝ่ายเลขาดำเนินไปตามระเบียบวาระประชุมครับ
คือว่ามีกรรมการออนไลน์หนึ่งท่านแล้วนะคะแล้วไม่มีกรรมการท่านใดมีข้อแก้ไขเพิ่มเติม เอกสารปรากฏอยู่ในเอกสารแสดงและมีอำนาจตามถึงหน้า 33ค่ะจึงเสนอที่ประชุมเพื่อเปิดพิจารณารับรองรายงานการประชุมค่ะ
ไม่มีอะไรเพิ่มแก้ไขไหม ถ้าไม่มีก็รับรองรายงานการประชุมครับ
ของกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเกิดประโยชน์และสังคมนะคะถึงการดำเนินงานของกองทุนหมุนเวียนปีบัญชี 2563 นะคะ